สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. มิ้งไม่ได้มีแค่เพลงมาฝากนะคะ วันคริสต์มาสแบบนี้ มิ้งก็ยังมีข่าวโดนใจมาฝากเช่นเคย เริ่มกันเลยกับข่าวแรกชุดนี้
เมื่อวานนี้หนุ่มป้องณวัฒน์ออกมาบอกสื่อถึงความสัมพันธ์รักที่ยังไม่ชัด ระหว่างตัวเองกับสาวแก้วจริญญา แม้พูดออกมาเหมือนว่าเลิกกัน แต่ก็ยังแทงกักว่ายังรู้สึกดีๆอยู่ แถมยังปฏิเสธข่าวมือที่สามว่าไม่มีไม่มี และนางแบบสาวสะสิไม่ใช่กิ๊กคนใหม่ รู้จักกันแค่ผิวเผิน แต่ล่าสุดงานเข้าหนุ่มป้องซะแล้วค่ะ เมื่อสาวสะสิได้ออกมาแฉถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับหนุ่มป้องว่ากำลังคุยกันจริง และฝ่ายชายก็บอกว่าเลิกกับสาวแก้วแล้วด้วยค่ะ
พอวันแรกๆหนูก็ถามเขาแบบ มาคุยกับหนูเนี่ยไม่กลัวแฟนว่าเหรอ เขาก็บอกว่าเลิกกันไปแล้วไม่ได้ดูข่าวเหรอ แล้วก็อ้าวในข่าวบอกแค่ห่างกันเองไม่ใช่เหรอคะอะไรอย่างงี้เขาบอกเลิกกันแล้วแบบพี่ไม่ได้โทรไปเลยอะไรอย่างงี้
ไปรู้จักกับเขาได้ยังไง
ไปทานข้าวค่ะ แล้วก็เจอตอนแรกเขาให้เพื่อนเขาเข้ามาแบบเชิงขอเบอร์อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็เข้ามา
ในเชิงจีบไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะเชิงจีบถ้านับถึงวันนี้ก็คือเดือนกว่าที่หนูรู้จักกับเขาใครทำอะไรไว้ก็รู้อะค่ะ มันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าใครทำอะไรไว้อะค่ะ ก็ไม่ปฏิเสธนะคะ ที่เขาตอบไปอย่างนั้น แต่มันก็มีเรื่องจริงบ้าง เข้าใจนะคะว่าแคร์แก้วมากกว่า
เรายืนยันว่าเราไม่
เขายังดังอยู่ค่ะ คนเก่าที่หนูเคยคบยังดังกว่าเขาเลยค่ะ ถ้าหนูจะเกาะเขาดังหนูเกาะคนเก่าดังดีกว่า เพราะตอนนี้เขาก็ยังดังอยู่ค่ะ เข้าใจแก้วนะคะ ก็ถ้าอยากคบกลับไปคบกับพี่ป้องก็ตามสบายเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้สติไม่เกี่ยวค่ะ
ในที่สุดแฟนละครก็สมหวังแล้วค่ะ หลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตารอว่านางเอกหน้าแบ๊วยายาอุรัสยากับพระเอกฉายาซุปตาเทวดาเจมส์จิรายุ จะประกบคู่พระนางลงจอแก้วเมื่อไหร่นั้น สาวยายาก็บอกผ่านไมค์ของเราว่า ปีหน้ามีละครคู่กันชัวร์ค่ะ
อ๋อ จะเปิดกล้องหนึ่งในซวงค่ะ ใช่ค่ะ
เล่นกับใคร
อันนี้เล่นกับเจมส์จิค่ะ น้องเจมส์
แฟนๆ ก็ลุ้นให้จิ้นกับเจมส์จิด้วย
อ๋อ รอให้ละคร on ก่อนนี่
ส่วนว่าที่พระเอกคู่จิ้นของสาวยายาหนุ่มเจมส์จิรายุ ก็ทำเอาสตูดิโอโพลีพลัสแทบแตก มาได้เคลียร์คิวว่างมาเยือนรายการสามแซบพร้อมกับเล่าประสบการณ์ฝึกซ้อมร้องเต้นที่เกาหลี และก็ตอบถึงข่าวซุบซิบว่าไปอัพหน้าทำศัลยกรรมมา แถมยัง tag team นางเอกในจอพันวรการและหนุ่มบีมกวี จากละครรักสุดฤทธิ์เอาเรื่องราวสุดแซ่บในกองถ่ายมาเล่า ซึ่งงานนี้หนุ่มเจมส์กับสาวพันธ์ก็ได้เผยกับเราว่า รู้สึกดีใจสุดๆ ที่หลังจากละครออกอากาศไป กระแสแอนตี้โจมตีเรื่องเคมีไม่เข้ากันก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ อาจจะเป็นด้วยบทด้วย
มันเป็นบทที่ฟินมาก แล้วก็เป็นบทที่หวานมาก แต่ด้วยความที่เป็น bad boy กับเป็นป้าแว่นที่แบบเชมๆมันเลยเข้าคู่กัน แล้วก็อาจจะแอบฟินเล็กๆน้อยๆแบบว่าให้พออิ่มไม่พออิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานนี้แฟนรายการดาวกระจายเตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะพิธีกรตัวแม่ของดาวกระจายพี่นาเดียได้มาร่วมแจมในเทปพิเศษร่วมกับน้องมิ้ง แถมงานนี้ยังอุ้มลูกชายสุด love น้องนบมาเล่นในสตูดิโอดาวกระจายด้วย ห่างจากหน้าจอไปนานได้กลับมาอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ บรรยากาศคุ้นเคยมาก แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ ที่ได้กลับมาทำงานรายการดาวกระจายอีกครั้งหนึ่ง
นี่พี่นาเดียก็หายไป2 ปีกว่าค่ะ 2ปีกว่าแล้วเนาะ
2 ปีครึ่ง โดยประมาณค่ะ
มิ้งตื่นเต้นมากค่ะ ตั้งแต่รู้มาแบบสักพักนึงแล้วค่ะว่าพี่นาเดียจะมาทำรายการวันนี้ก็แบบโหต้นฉบับมาแล้วพี่นาเดียก็แบบน่ารักมากทำรายการเก่งมาก
น้องเก่งคล่องมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากันได้ดี ก็อย่าลืมติดตามนะคะ นานๆนาเดียจะกลับมาทีนึงในรายการดาวกระจายค่ะ ติดตามได้ในวันที่ 31 ธันวาคมสิ้นปีเลยค่ะ ส่งท้ายปีเก่าห้ามพลาดนะคะ
เห็นไหมถึงจะเป็นวันคริสต์มาสแต่ข่าวดาวกระจายก็ยังแน่นเอียด ช่วงหน้าก็ยังแน่นพรึบนะ
อนันดาโดนัทลมพัดหวน แอนมิตรชัยกับอัลบั้มอินเตอร์
ผมเองก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะครับ แล้วก็มีของขวัญเยอะๆ แล้วก็มีความสุขทานอาหารให้อร่อยนะครับกับครอบครัว
ยิ่งดูยิ่งแซบแต่ถ้าจะแซบถึงกึ๋นก็ต้องข่าวของพี่บักจ่อยอนันดานี่แหละค่ะ เจอทีไรหล่อแซบ
Comeback กลับมา return รักกันแล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มติสอนันดาเอเวอริงแฮมหลังจากก่อนหน้านี้ได้ประกาศผ่านสื่อว่า say goodbye รักกับสาวโดนัทมนัสนันไปแล้ว แต่ล่าสุดหนุ่มอนันดาก็ได้เผย status หัวใจว่า ตอนนี้กลับมาคุยกับสาวโดนัทเหมือนเดิม แถมยัง happy ฝุดๆเลยล่ะค่ะ ว้าว
อ๋อโอเคฮะก็ดีฮะคือ พอมันผ่านช่วงที่ ช่วงขรุขระอะไรเงี้ย ตอนนี้โอเคทุกอย่างโอเคก็กลับมา คุยกันเหมือนเดิมนะครับ
แต่ยังไม่ได้ในความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนเหมือนเดิมอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือไม่รีบฮะรอบนี้ผมว่าค่อยๆไปทำอะไรมันละเอียดหน่อยคือก็พยายามจะ ทำตัวให้ mature ขึ้นแล้วก็พยายามจะใจเย็นมากขึ้นแล้วถ้าผมทำให้เขา happy ได้ผมก็ happy ด้วย
ด้านสาวจียอนถึงยังไม่เปิดตัวเต็มร้อยว่าคบกันในฐานะแฟนกับหนุ่มอาร์เดอะสตาร์แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูจะคืบหน้าไปเรื่อยๆ ล่าสุดสาวจียอนก็เผยว่าได้ไปเจอกับครอบครัวของอามาแล้วแม่อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการเปิดตัวเปล่าจ้าจียอน
จริงๆแล้วไปก็แนะนำจียอนว่าเป็นเพื่อนเกาหลี
บ้านพี่อาน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะอบอุ่นมากเกาหลีเหรอคะ ถ้ามีโอกาสก็โอเค พาไปเที่ยวได้ค่ะ
ที่บ้านเราว่าไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรค่ะ
เรียกว่าเขาไว้ใจพี่อาร์อย่างนี้ได้ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะ
พูดเลยว่าเป็นนางเอกรุ่นเก่าที่มีงานล้นมือตลอดตลอดอีกคนเลยทีเดียวค่ะสำหรับนกสินใจ ที่รับทั้งงานแสดงและผลิตผลงานมาให้แฟนๆได้ชมกันเพียบอะว่าแต่ทำงานเยอะขนาดนี้แล้วแบ่งเวลาให้กับครอบครัวยังไงบ้างคะพี่นก
เวลาครอบครัวตอนนี้ก็อยู่กับกองพบรักอะค่ะเพราะว่าทำให้พี่นกชายก็ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีน้องกันลูกชายคนโตมาช่วยทำงาน production อะไรนี้ด้วยค่ะ ก็น่าจะมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเพราะว่ายังไงก็ต้องแบบช่วยกันคิดช่วยกันทำอะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ด้านสาวแอนมิตรชัยหลังมีผลงานเซ็กซี่ออกมาให้แฟนๆได้วีดวิวกันแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็แย้มว่าหลังช่วงปีใหม่ก็เตรียมวาง plan ปล่อยอัลบั้มซูเปอร์สตาร์เพลงอินเตอร์ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยค่ะ
เป็นอัลบั้มอินเตอร์อัลบั้มแรกค่ะ คือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด มีการเปิดตัวที่อินเดียก่อน แล้วก็น่าจะ แฟนๆชาวไทย
ฟินกับสาวแอนมิตรชัยกันไปแล้วก็มาต่อกันที่คอนเสิร์ตมนต์เพลงคาราบาวจัดส่งท้ายปลายปีไปเมื่อวันก่อนที่ Impact Arena เมืองทองธานี เจ้าของตำนานเพลงเพื่อชีวิตคาราบาว ได้ขนแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างเจนนิเฟอร์คิม และป๊อตโมเดิร์นด็อกมาร่วมขึ้นเวทีถ่ายทอดบรรเลงเพลงกันอย่างเต็มอิ่มจุใจ ให้แฟนเพลงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ กระโดดโยกและร้องตามกันอย่างเต็มที่ไปเลยแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำประจำปี 2556 ที่จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 23 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทางเบื้องหน้าเบื้องหลัง โดยสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ซึ่งในปีนี้เรียกว่าพิเศษกว่าทุกๆ ปี เพราะว่ามีการปรับกติกาการตัดสินรางวัลเพิ่ม ให้กับบุคคลในวงการภาพยนตร์ลงคะแนนตัดสินร่วมกัน เพื่อความหลากหลายและตรงใจคอภาพยนตร์มากขึ้น ซึ่งในงานนี้จะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2557 ที่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยาค่ะ
แฟนๆดาวกระจายคนไหน สนใจเรียนต่อปริญญาโทของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ฟังทางนี้ค่ะ เพราะโครงการปริญญาโทส่งเสริมการเกษตรสำหรับผู้บริหารภาคพิเศษ คณะเกษตรศาสตร์ ขยายเวลาการรับสมัครสอบคัดเลือก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 มกราคม 2557 นี้นะคะ ส่วนช่วงหน้าจะมีข่าวไหนบ้าง เดี๋ยวรู้กันค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะในช่วงคริสต์มาสนี้แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ความทุกข์ทั้งหมดที่มีผ่านมาในปีนี้นะคะ หมดไปพร้อม ๆ กันกับปีเลยนะคะ เราเริ่มต้นกันใหม่ วันที่ 1 มกราค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
พ่อลิฟกับน้องพาลูกสาว บอกเลยน่ารักมากๆ ยิ่งเวลามอบความรักให้กันนะคะ มิ้นคิดถึงคุณพ่อตัวเองสุดๆเลยค่ะ
ช่วงทุกคำตอบของชีวิต สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต ถึงแม้จะรับบทหนักทั้งงานในวงการบันเทิง ควบคู่กับบทบาทหัวหน้าครอบครัว แต่คุณพ่อลูกหนึ่งลิฟสุพจน์ก็เต็มใจที่จะเหนื่อย เพื่อให้น้องพราวลูกสาวสุด love ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ความเป็นพ่อของผมเนี่ยก็ไม่ต้องการอะไรมากนะครับ นอกจากจะเห็นการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็เห็นพัฒนาการของเขา แต่ช่วงนี้ถือว่าเป็นห่วงเขามากหน่อยครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เข้าวัยเรียนแล้วครับ แล้วก็ไหนจะอยู่ในช่วงวัยซนอีกด้วย กลัวว่าเขาจะเล่นจนเจ็บบ้าง ไหนจะกลัวโรคติดต่อจากเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้างครับ ก็เป็นห่วงไปหมดนะครับช่วงนี้ แต่ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คืออนาคตของน้องพราวนี่แหละครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอาชีพบันเทิงเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนครับ และผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ดูแลเขาได้อีกนานแค่ไหน เพื่อความมั่นคงในอนาคตของลูก ผมเลยเลือกที่จะสร้างมรดกไว้ให้เขาด้วยการทำประกันชีวิตครับ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกจะได้มีเงินออมก้อนโตไว้ดูแลตัวเอง และยังมีทุนสำรองไว้สำหรับการศึกษาในอนาคตได้อีกด้วยครับ
วางแผนทุกอย่างไว้พร้อมก็เพื่อความสุขของลูกทั้งนั้นใช่ไหมคะพ่อลิฟ
โฮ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  ของขวัญวันคริสต์มาสจากดาวกระจายก็คือเสียงหัวเราะอะล้อเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาอมยิ้มไปกับหนุ่มอารมณ์ดีตั๊กบริบูรณ์ที่งานนี้เหยี่ยวข่าวขอ request ให้หนุ่มตั๊กทำท่า oops แต่ก็ดันทำท่าดาวกระจายซะงั้น
ดาวกระจายดาวกระจายดาวกระจาย ฮะ ยังไงอะไม่เคยสัมภาษณ์ ครั้งแรก ดาวกระจาย
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากลาบูติกและเครื่องประดับจาก JK Prop ขอให้แฟนๆดาวกระจายมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีความสุขมากๆนะคะ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้